วิทยา พยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนทำให้ บริเวณดังกล่าว มีฝนลดลง ประกอบกับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้และอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้จะทำให้ บริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยในบริเวณภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมในระยะนี้ไว้ด้วย ในช่วงนี้ประเทศไทยเป็นช่วงฤดูฝนการสะสมหมุนฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์น้อย พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้จนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่และมี ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่และเชียงราย อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียง ใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดสุรินทร์ ศรีสะเกษและอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วันนี้ ในส่วนของภาคตะวันออก วันนี้ในส่วนของภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสอง สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัด จังหวัดบริเวณจังหวัด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันแก้ไขภาคใต้ฝั่งตะวันตกวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ ในส่วนของกรุงเทพมหานครปริมณฑลวันนี้มีฝนร้อยละ สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จบการพยากรณ์อากาศจากสำนักพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อมูลเมื่อเวลา ห้านาฬิกาที่ผ่านมา รายงานโดยสถานีจราจรและอุบัติเหตุ คชสีห์เมืองปากน้ำซึ่งเป็นทีมงานเดียวกัน จราจรและอุบัติเหตุ ศูนย์ห้าห้าเจ็ด